ญาติและครอบครัวของนายธนาติจันทึกหนึ่งในแรงงานไทยที่เสียชีวิตเตรียมเคลื่อนศพไปยังวัดสองพี่น้องเจริญธรรมตำบลกฤษณาอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจ ระหว่างเคลื่อนย้ายศพ ภรรยาและแม่ต่างร่ำไห้กอดรูป โดยพิธีฌาปนกิจร่างนายธนามีนางสาวบุปผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานรักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี เบื้องต้นทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครราชสีมาสาขาปากช่องมอบเงินกว่า สี่หมื่น บาทเพื่อช่วยเหลือครอบครัว เช่นเดียวกับที่วัดบ้านหนองพลวงตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ชาวบ้านช่วยกันจัดเตรียมงานศพเพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจศพนายประหยัดพิลาศรำอายุ สี่สิบสอง ปีซึ่งเป็นแรงงานอีกคนที่เสียชีวิตจากการสู้รบที่อิสราเอลเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ในงานมีเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงานผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการและชาวบ้านมาร่วมพิธีและไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งทางครอบครัวได้รับมอบเงินช่วยเหลือตามสิทธิ์เนื่องจากไปทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ